อดุลสวัสดิ์ครับ
อดุลสวัสดิ์ค่ะ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อดุลสวัสดิ์ทอล์ค
ทอก
ครั้งที่
หก
6 แล้วฮะ วันนี้เราจะมาในรูปแบบของพ่อลูกคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการสรุป สิ่งที่เราเจอมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา กับวันนี้วันที่
วันนี้วันที่ 9
เดือน
เดือน 4
คือ
เมษายน 2564 ค่ะ
โอเคเลยแล้ววันนี้เราจะมาคุยกัน2คน โดยที่ป๊าป๊าจะมาเล่าเรื่องที่ป๊าป๊าไปเจอมาในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัคซีนเข็มแรกของจังหวัดปัตตานีฉีดไปแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดจังหวัดปัตตานีณวันนี้ ที่สำคัญกว่านั้นคือหลังจากวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันหยุดยาว แล้วก็จะมีคนที่จะเดินทาง เราก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเมื่อต้องเข้ามาในเขตพื้นที่ หรือว่าเราจะต้องออกไปนอกพื้นที่ อีกเรื่องหนึ่งก็คือพรุ่งนี้เนี่ยที่ตำบลป่าบอนก็จะมีเรื่องของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว การจัดกิจกรรมส่งเสริมรอยยิ้ม มีการแข่งว่าว มีการจัดเป็นแคมปิ้งตามกระแสที่ตอนนี้กำลังนิยมเลย รู้จักอะไรมั่ง
ที่รู้แบบชัวร์ๆไม่ได้ชัวร์ขนาดนั้นนะคะแต่พอรู้ก็มี2เรื่องค่ะก็คือ 2เรื่องแรกนะคะคือเรื่องโควิดกับเรื่องวัคซีนโควิดค่ะ
อืม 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 อืมรู้อะไรบ้าง
โควิดก็รู้ว่าปัตตานีไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะ
ครับ
เรารู้อะไรอีกเรื่องอะไรอีก
<laughs> วัคซีน
ประมาณ วัคซีนโควิดก็ แต่อันนี้คือคำถามนี้เก็บมาถามป้าโดยเฉพาะเลยนะคะว่าเข็มแรกใครเป็นคนฉีดคะของปัตตานี
อ๋อโอเคทั้งเราเข้าเรื่องวัคซีนโควิดเลยนะฮะวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นวัคซีนณวันนี้เนี่ยประเทศไทยของเรามีวัคซีนที่นำเข้ามาอยู่2ยี่ห้อก็จะมีซีโนแวคกับ
มี ก็จะพูดซิโนแว
พูดซีโนแวคก่อน
คกับ
แอสตรา เซเนกาล็อตแรกเนี่ยประเทศไทยเราได้มาก็เป็นหลักแสนแต่ว่าต้องกระจายแจกไปตามพื้นที่ต่างๆ
จังหวัดทุกจังหวัด
ใช่ตามความเหมาะสมตามบริบทโดยที่วัตถุประสงค์ของกระทรวงสาธารณสุขหรือของรัฐบาลเนี่ยบอกว่า วัตถุประสงค์การฉีดวัคซีนหนึ่งคือเป็นการรักษาระบบ สุขภาพก็คือให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องไม่ป่วยเพื่อที่จะต้องไปดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนอย่างที่สองคือรักษาระบบเศรษฐกิจคือการค้าขายการท่องเที่ยวของประเทศไทยต้องอยู่ได้ไม่งั้นประชาชนอยู่ไม่ได้ แล้วก็ประชาชนต้องได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัย สุดท้ายคือครอบคลุม โดยที่มันจะไม่ได้มาครั้งเดียวไงมันจะมาเป็นคือทั่วโลกก็ต้องแย่งกันแล้ววัคซีนโควิดเนี่ยก็เพิ่งวัคซีนตัวใหม่ยังไม่ได้มีใครผลิตได้มากมายนัก
แล้วแอสตราเซเนกากับ ซิโนแวค
อ่า
แตกต่างกันยังไงคะ
ความแตกต่างจริงๆแล้ววัคซีนเนี่ยมันจะมี นวัตกรรมที่แตกต่างกันแอสตราเซเนกาก็จะเป็นแบบรูปแบบใหม่การผลิตวัคซีนรูปแบบใหม่ว่าซิโนแวคก็จะเป็นนวัตกรรมเดิมๆที่เราเคยใช้ในการทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ความแตกต่างมีอยู่นิดเดียวนะครับก็จะซิโนแวคเนี่ยจะ มีความปลอดภัยสูงกว่า แต่แอสตราเซเนกาเนี่ยเขา confirm ว่าบริษัทเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันก็สูสีกันอะเหมือนกับวัคซีนอย่างอื่นวัคซีนหัดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราฉีดก่อนหน้านี้ก็จะมีรูปแบบคล้ายๆกันประมาณอย่างนี้
เรื่องต่อไป
เดี๋ยวสิแล้วก็จังหวัดปัตตานีก็ฉีดมาแล้วเมื่อวานเริ่มต้นเมื่อวานกับวันนี้ทั่วประเทศก็ได้รับจากสัตว์จัดสรรไม่เท่ากันภูเก็ตก็เยอะหน่อยสมุยก็เยอะหน่อยจังหวัดที่สมุทรสาครกรุงเทพก็จะเยอะหน่อยใช่ปัตตานีของเราเนี่ยยังไม่มีการระบาดมากนักแต่เขาก็ให้มาฉีดแล้ว
มีเชื้อเยอะ
1,800 โดส1คนเนี่ยจะต้องฉีด2โดสก็คือฉีดวันนี้แล้วก็หลังจากวันนี้อีกประมาณ
หนึ่งคนสองโดส
28-30 วันแสดงว่าเราจะได้คนปัตตานีจะได้ฉีดวัคซีนล็อตแรกเท่าไหร่
หนึ่ง ให้มาเท่าไหร่โดสนะคะ
1,800
900
ถูกเก่งมาก 900 โดสโดยที่ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีก็จะแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ 400 คน
400คน
แล้วก็พี่น้องอสมที่ต้องออกไปลุยเนี่ยอีก 500 คน
500 คน
ก็ฉีด2วันวันนี้เมื่อตอนประมาณบ่าย 3ฉีดครบไปแล้วทุกคนก็คือ 100% ใน 900 ซึ่ง 900 มันน้อยมากจะบอกอย่างนี้ฮะ เป็นเพียงแค่เหมือนกับการที่เอามาให้เราได้ทดลองฉีดทดลองระบบว่าเราจะสามารถฉีดได้ตามเวลาไหมแค่นั้นเองซึ่งเราก็ทำได้ดีมากเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่วัคซีนมาหลัก 50,000 หลักแสนต่อไปเนี่ย ชาวสาธารณสุขปัตตานีก็จะสามารถที่จะบริหารจัดการแล้วก็ฉีดวัคซีนได้ ดีแน่นอน
อย่างทั่วถึง
เรื่องนี้เมื่อวานก็ที่โรงพยาบาลปัตตานีคุณหมอชัยรัตน์ลำโปก็ฉีด นายแพทย์เจอิเดเรดือเระผู้อำนวยการโรงพยาบาลปัตตานีก็ฉีดบุคลากรทางการแพทย์ก็ฉีดกันเยอะมากผอ.โรงพยาบาลต่างๆก็นำลูกน้องฉีดนำบุคลากรฉีดเพื่ออะไรรู้ป่ะ
เพื่อ
ที่ระดับผู้บริหารต้องมาฉีด
เพราะว่าระดับผู้บริหารเขา
<laughs> ก็เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยฉีดไปเถอะมันปลอดภัยแล้วก็มันมีประสิทธิภาพดี นี่ประมาณอย่างนี้เลยแล้วก็ save ตัวเขาด้วยเขาผู้บริหารก็จะมีความสำคัญในการทำงานมาก ตามอะไรอีกไหม
เรื่องต่อไปเลย
โอเคก็ภาพเมื่อวานก็จะมีท่าน
ชัยรัตน์ลำโพ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชสุดพุ่มมอบให้ท่านว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมมาเป็นประธานในพิธีเปิดในการฉีดวัคซีนด้วยที่อาคารวชิระประชาเวชชั้น 9 โรงพยาบาลปัตตานีอาคารวชิระประชาเวชคืออาคารชั้น 9 ที่เป็นอาคารใหม่ของโรงพยาบาลปัตตานีนี่สูงที่สุดแล้วนะมั้งตอนนี้
ใช่ค่ะ ที่สูงที่สุดแล้วก็อยู่ข้างหน้าสุดด้วย
แล้วก็วิวสวยมากผมได้ถ่ายภาพไปด้วยตามที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้แหละฮะนี่คือเรื่องที่หนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ วันนี้เนี่ยมีประกาศ ประกาศของจังหวัดปัตตานีออกมาเมื่อวานแล้วตั้งแต่ตอนเย็นบอกว่าผู้ที่จะเข้ามาในจังหวัดปัตตานีเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไงในช่วงนี้
ใช่เลยค่ะ
เห็นแล้วนี่ในเพจอดุลย์-สวัสดิ์ก็ประกาศไปแล้วว่าไงบ้าง
ไม่ได้อ่านค่ะ
ฮ่า อะไรวะ <laughs> ก็ง่ายๆเลยฮะถ้าคนที่มาจาก9จังหวัดสีส้มตอนนี้เขาจะแบ่ง โซนเป็นสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีส้ม
สีส้มมีกรุงเทพมหานครสมุทรสาคร ภูเก็ต
ไม่ใช่โอ้ยอย่ามั่วไม่ได้เลย
ไม่มี ฟังไม่จบนะคะเขามั่วนะคะ
<laughs> พื้นที่สีส้มก็จะมี9จังหวัดหรือก็จะมีตั้งแต่กรุงเทพ
ค่ะ
นนทบุรีปทุมธานีสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการแล้วก็มีตาก มีราชบุรีแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะครบแล้วนี่แล้วก็มีอีก1จังหวัดเพิ่มเติมคือนราธิวาส
ครบ
สำหรับท่านที่มาจาก9จังหวัดบวก1คือนราธิวาสเนี่ยเข้ามาในพื้นที่จังหวัดปัตตานีต้องมีการรายงานตัวกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่นั้นๆเช่นถ้าเข้ามาในพื้นที่โคกโพก็รายงานไปในพื้นที่โคกโพ
ใช่ค่ะ
สงสัยไหมว่าเจ้าพนักงานโรคติดต่อมีใครบ้างจะลองเดาไหม
มี ไม่มีค่ะคิดไม่ออกค่ะ
เจ้าพนักงานโรคติดต่อมีหลายคนมากเลยฮะมีตั้งแต่บิ๊กสุดก็ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่ามีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมีนายอำเภอทุกอำเภอ มีหัวหน้าสาธารณสุขอำเภอมีเจ้าพนักงานสาธารณสุขมีนักวิชาการสาธารณสุขที่ทำงานอยู่ในพื้นที่
กำลัง
เยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้ามาในพื้นที่เนี่ยถ้าไม่รู้จะไปหาใครก็ติดต่อพี่น้องอสม
ค่ะ
ก็ได้ถามว่าเราจะไปติดต่อรายงานกับใครแล้วเขาก็จะมาคัดกรองว่าคุณมีความเสี่ยงขนาดไหนไม่ต้องกังวลถ้าเข้ามาถ้าความเสี่ยงน้อยเราก็แค่ให้คุณสวมแมสก็คือ DMHTT ปกติได้เลย มีไหมอะไรมั่ง
แล้วถ้าเป็นพยาบาลสามารถแจ้งได้ไหมคะ
พยาบาลบางคนก็มีตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานควบคุมโรคแต่บางคนไม่ใช่เขาก็รับเรื่องได้หมดแหละรับเรื่องเสร็จแล้วเขาก็เอามาทำเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นรายงานไว้เราบันทึกไว้ว่ามีใครเข้ามาในพื้นที่แล้วเราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นตามได้มีเบอร์โทรประมาณอย่างนี้ ส่วนจังหวัดที่เหลือนอกเหนือจาก10จังหวัดเมื่อสักครู่เข้ามาในปัตตานีก็ self quarantine คือดูแลตัวเองมากๆหลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวม
เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร ล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยค่ะ
ใช่ประมาณอย่างนี้เลยดูแลตัวเองมากๆป้องกันตัวเองป้องกันคนอื่นรับผิดชอบต่อสังคมนะครับนั่นคือมาตรการของจังหวัดปัตตานีแต่จังหวัดอื่นๆก็จะไม่เหมือนกันนะจะแตกต่างกันไปตามบริบทต่างๆแต่ว่าถ้าเกิดสงสัยก็สามารถทักเข้ามาถามในอดุลย์-สวัสดิ์ก็ได้นั่นคือเรื่องของมาตรการจังหวัดปัตตานี
ใช่เลยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ การ จะเข้าสู่ช่วงถือศีลอดแล้ว New Normal ปีนี้เป็นยังไงบ้าง
ลืม อืม
มันมีประกาศจุฬาราชมนตรีเดี๋ยวผมหาให้ก่อนดีกว่า นี่ อ่านให้ฟัง
ขออ่านได้ไหมอยากอ่าน
ลูกอ่านอ่ะ
อ่านตรงไหนตรงนี้ไหม
ได้ในอันเลยครับ
ประกาศจุฬาราชมนตรีเรื่องมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ว่าด้วยการปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอน ฮิจเราะห์ศักราช 1442 พุทธศักราช 2564 ฉบับที่ 3
โอเคเอารายละเอียดเลยข้อที่หนึ่งว่าไง
ข้อที่ 1 การเลี่ยงละศีลอด ขอความร่วมมือผู้ดำเนิน การจัดเลี้ยง ละศีลอดปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโค วิด-19 โดยให้สถานที่ที่จัดเลี้ยงมีอากาศถ่ายเทสะดวกตรวจวัดอุณหภูมิ
อืม อืม
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
อืม
สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
อืม
เว้นระยะห่าง
อืม
และแยกภาชนะที่จัดเลี้ยงให้เป็นส่วนบุคคล
โอเคถามว่าเลี้ยงได้ไหมเปิดปซเลี้ยงได้แต่
เลี้ยงได้
ต้อง DMHTT ก็
แต่ ของการละหมาดตะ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 
ตารอเวห์
ตะเราะเวห์
หรือว่าตารอเวห์ก็ได้
ตะเราะ
อ่า
การละหมาดตะเราะเวห์ ขอความร่วมมือคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด หรือผู้รับผิดชอบในการจัดละหมาด ควบคุมดูแลสัปปุรุษ หรือผู้ร่วมละหมาดให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการตรวจวัดอุณหภูมิ
อืม อืม
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
อืม
สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติศาสนกิจ
อืม
เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1.5 เมตร
อืม
และให้กระชับเวลาในการปฏิบัติศาสนกิจไม่เกิน 45 นาที
โอเคความหมายคือจัดละหมาดได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้แต่ว่า ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นนะครับข้อต่อไป การทำเอียติกัฟที่มัสยิด
ขอความร่วมมือคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ดูแลผู้ปฏิบัติ เอียติกาฟ ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 โดยการตรวจวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอด
อืม
ระยะเวลาปฏิบัติศาสนกิจ และเว้นระยะห่างอย่างน้อย 1.5 เมตร
อืมออกเสียงว่าศาสนกิจไม่ใช่ศาสนสกิจ
ศาสนกิจลูกพูดอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเค โอเคถามว่าเอียติกัฟทำได้ไหม
ทำได้
ทำได้แต่ก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นเหมือนกันต่อไป
ในกรณีที่พบผู้ติดเชื้อหรือเกิดการระบาดของโรคในบริเวณพื้นที่ใด ให้คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดใช้ดุล
ดุนผมเอง
อ๋อ ใช้ดุลยพินิจร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด โดยขอคำปรึกษาจากผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและผู้กำกับ การบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน
อืม
ในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดประกาศงดการจัดเลี้ยงละศีลอด งดการละหมาดตะเราะเวียะห์ที่มัสยิด
อืม
โดยให้ละหมาดที่บ้าน และงดการอิอติกาฟที่มัสยิดเป็นกรณีไป
อืม สรุปข้อนี้คืออะไรเนี่ย
ข้อนี้ก็คือ ถ้ามีผู้ติดเชื้อนะคะ ให้ทำทุกอย่างที่พูดมาที่บ้าน
ถ้าเกิดบังเอิญหรือว่าโชคร้ายมีคนติดเชื้อขึ้นมาเราก็ต้องกลับมาทำทุกอย่างได้แต่ว่าขอให้เป็นที่บ้านคือมาตรการก็จะเข้มข้นขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดนั้นๆนั่นเอง
อยู่ที่พ่อโยนานะคะ
คืออะไร
ดุล
พินิจ มีพ่อสองคนเหรอ <laughs> มีดุลด้วยมีพินิจด้วยต้องกลับไปถามมาม่าหน่อยแล้ว <laughs> นั่นแหละก็คือมาตรการจากสำนักจุฬาราชมนตรีที่มีประกาศออกมาแล้วให้เราได้เข้าใจแล้วก็สบายใจในช่วงของเดือนรอมฎอนนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ
นะครับก็ประมาณนี้สุดท้ายพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมอย่างที่ผมบอกขอแท็บหน่อยอย่างที่ผมบอกไปก็คือที่ ป่าบอนก็จะมีกิจกรรมนี่กิจกรรมก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีกิจกรรม
ว่าวหลากสีสันกราคีรีป่าบอน
แอดป่าบอนนะครับก็จะเริ่มก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่แข่งว่าวสวยงามเป็นว่าวท้องถิ่นไม่จำกัดขนาดแล้วก็บินได้จริง
ขนาดบินได้จริง ประเภทว่าวขึ้นสูง ความยาวปีกไม่เกิน 200 เซนติเมตร
ครับกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
กิจกรรมนะคะก็จะเริ่มประมาณ
เขาไม่ได้บอกเหรอ
10 นาฬิกา
อ๋อเริ่ม 10 โมง นอกเหนือจากนี้ก็จะมีกิจกรรมชื่อกิจกรรมอะไรลูกนี่
กิจกรรมชื่อว่าทุ่งป่าบอนสันกลาแคมปิ้ง
จัดขึ้นก็จะมีการจอดรถกางเต็นท์ชมทิวเทือกเขาสันกลาคีรี
สันกลาคีรีรถโฟล์ก รถเรโทร รถเวสป้า รถจี๊ป รถแต่งซิ่ง รถอเมริกัน มอเตอร์ไซค์คลาสสิก มอเตอร์ไซค์วิบาก บิ๊กไบค์และอื่นๆมากกว่า
อืม
10 สายพันธุ์มากกว่า
อืม
300 คัน
ใช่
ตบค่ะ
จะมี 2วันก็คือ10กับ11นั่นเองนะฮะก็อยากให้ไปดูกันไปทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ
โอเคปิดกล้องให้เราด้วย
ถึงตอนนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อดุลย์-สวัสดิ์ค่ะ
ลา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  โอเคเรียบร้อย
ลุงมณีสาวผมมา